สวัสดีครับยินดีต้อนรับกันนะคะเจออะไรนี่ผม
ช่องแตกใหญ่
โอ้ย
คุณครับตำรวจมาครับ ตำรวจมาพ่อมึงถือกูยิ่งระแวงอยู่ไอ้หน้า
วันนี้ก็มาแข่งขันการปั่นจักรยานนะคะ ใครปั่นจักรยานได้ไกลกว่ากล้องคนนั้นชนะนะฮะ แต่ไม่ใช่ไปด้านซ้ายไม่เห็นกล้องนี่ไม่ใช่นะฮะ
กล่องนี้
มาไปประจำที่กันเถอะ
แห เล่นเล่นเล่นเอาเล่นเอาเออเล่นเอา
เออเล่นเอา
วิ่งเอา
ในที่นี้นะคะผมก็นี่ฮะ มีแก๊งไทยทีวีประมาณสามคนนะคนนี้ชื่อต้าคนนี้ชื่อเคียวคนนี้ชื่อใครไม่รู้นะกล้องหันมานี่ดิครับ
พ่อดีบอสเบสไอ้สัส
ขอโทษนะครับ YouTube ที่มีแต่คำหยาบคายแต่ไอ้สามคนนี้เป็นคนพูดเลย อ่ะ
โอ้
เว้ย
บอกแล้วยังครับ ฮะ
อ่ะ
ไปเลย
อ่ะไม่นะครับก็แน่นอนครับลองเอา
อ่ะ จังหวะนี้ก็จะถึงก่อนกันระหว่างสีเขียวกับสีฟ้ากับสี
ไม่ใช่เว้ย
สีเขียวจังหวะนี้นะครับ
เล่นเกมตีลังกาดีกว่าไหมไม่ใช่วิ่งละ
อันนี้มันไม่ใช่
ตีลังกาให้ถึงนู่นนะคะ
ปวดหัวหมดแล้วครับปวดหัวหมดแล้ว
ใครมึนหัวแพ้ใครไม่มึนหัวชนะ
ว้า เดี๋ยวเรา
มาพี่
ไป
ระวังไป
จังหวะนี้สีฟ้านำก่อนนะครับ จังหวะนี้ สีก็เลยมาเข้าขากันเข้าขากันนะครับต่อไปสีฟ้ากำลังถึงแล้ว
นู่นนู่นนู่น
โอ้โหจังหวะนี้สีแดงกำลังตามมาใส่ก้านคอแล้วหนึ่งที ใส่หน้าไปหนึ่งทีใส่หน้าไปหนึ่งทีดิแล้วขับแม่พี่นะ อ๋อกรอบเลยจะขับแม่พี่นะ ต่อไปสีดำนำหน้าแล้วนะครับ
นี่นะ
อันดับหนึ่งสีฟ้าอันดับสอง
มึนหัว
สีเขียวอันดับสามไอ้สีจังหวะนี้สีแดงนำนะต่อไปสีฟ้านำสีแดงนำ สีแดงไม่ยอมสีฟ้านะครับ เลือดใส่อันติ ไอ้อานะครับตอนนี้เฮ้ย อย่าให้กูลงนะอีได้ ควายหน้า จังหวะนี้นะครับสีเขียวใกล้จะถึงแล้วสีแดง
ไอ้หน้า
ไอ้นี่นี่นี่ ไปเอารถไปเอารถนู่น รถอยู่ตรงนู้น นู่นเข้ามาแล้ว มาเล่นน้ำหน่อย อาจารย์ จ้า เออ นะ ไก่ย่าง คนหนึ่งตายอยู่นั่นน่ะ หมูเป็น
มีอะไรฮะตากล้องฮะ
มา
อ้าวตอนแรกจะแข่งขันที่ไหนได้กลับบ้านนะ
ไอสัตว์เหลือแต่ผมคนเดียวนะครับ
ดูดู เมื่อกี้ตากล้องดูดิดู
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
อ่ะตากล้องถือแล้วกันฮะ โอเคตากล้องฮะ อ่ะคุณต้าจะพาผม กลับบ้านเกิดนะ
กลับบ้านพัก
เออบ้านพักพักอ่ะ
อันนี้ก็คือรถผมโอ้ เอามึงมาจับเอาเดี๋ยวกูจะกลับบ้านแล้ว
มา นี่ฮะนี่คือชมหน้าของคนนี้นะครับหน้าไอ้ล่นนะดูชมหน้าหัวล่นก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีซีเกนนะเหนื่อย ดู เนี่ย
จักรยานแล้วก็เห็น
ฮะ
เลิกกันนะพี่
เออ
เจอกัน
บายบายควย ว้าย ไม่กอด ฮะ ขอไปหลับสักยี่สิบสี่ล้านชั่วโมงดีกว่าแล้วเจอกันฮะ บายสวัสดีครับเย่ นี่แหละคือตีลังกา นี่คือเหรียญทอง ซึ่งวันนี้เราก็จะเล่นเกม บันไดวัว เอ้ย บันไดงู <laughs> อ่ะ กติกาก็คือ อ่ะโคบอกก่อนฮะ อ่ะยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ อ่ะ อันนี้เล่นก่อน กติกาคือ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ อันนี้คือหัว ได้ ไปสองครั้ง แต่ตรงนี้จะมีบันไดนี่เห็นไหมครับ เราสามารถข้ามไปได้ แต่ถ้าเกิดมี อย่างนี้ อันนี้เรียกก้อยนะครับ แสดงว่า เราแค่ไปแค่อันเดียวนะครับ อ่ะ เริ่มจากมึงก่อนฮะ โยนฮะ โยน ไม่ใช่โยนอย่างนั้นโยนแบบ ได้ไรเออสองไปครับสอง เกือบแล้วขนมกู เฮ้ยสอง หนึ่ง ขนมตกใส่ปาก อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง
สอง อะไรครับหนึ่ง
หนึ่งไปตรงไหนวะ
โอ้โหนี่ครับหนึ่งครับดูครับจัดจะครับเออ
ไปตรงไหนกูตรงนี้เนาะ
เออไม่ใช่เออเออมึงมึงข้ามมาตรงนี้ได้เลย อันนี้อะไรครับหนึ่งอ้าวนี่อ่ะสิบเจ็ด อ่ะมึงข้าม